สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ BoonNews ประจำวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันยุพาบัณฑิตวุฒิสกุลพร้อมทีมข่าว BoonNews ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ผ่านทาง Facebook BoonNews YouTube ข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมและทบทวนใน ซูม ศูนย์ เจ็ด สอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น by DMC ช่องนี้ช่องเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ก่อนที่เราจะได้ไปติดตามรับชมข่าวสารที่น่าสนใจ เราไปรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า วันเวลาที่ผ่านมาได้พบเห็นเรื่องราวมากมายที่เป็นแรงบันดาลใจให้รักการทำความดี ความดีเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเรา ขอเพียงเราให้โอกาสตนเองฝึกฝน ให้เพิ่มพูนงอกงามแล้วเราจะรู้ว่าความสุขที่เกิดจากการทำความดีนั้น เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ แม้จะมาจากการกระทำเพียงเล็กน้อยก็ตาม ที่สำคัญเป็นความสุขที่เราสามารถมอบให้กับตนเองอย่างไม่มีขีดจำกัด ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือจังหวัดเลย ได้จัดงานบุญใหญ่เนื่องในวาระครบรอบ สิบ ปี โดยมีพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสั่งสมบุญกันอย่างเนืองแน่น เราไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศงานบุญที่ปลื้มปิติใจกันค่ะ
สิบปีถือว่าเป็นการพัฒนาที่หาได้ยากที่เห็นได้ขนาดนี้ เพราะวัดหลายวัดอยู่เป็นหลายสิบปี ก็ยังไม่สามารถที่จะดึงศรัทธาญาติโยม ดึงเหล่ากัลยาณมิตรได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมาก
เมื่อวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือจังหวัดเลย ได้จัดงานบุญใหญ่ เนื่องในวาระครบรอบ สิบ ปี พิธีเริ่มขึ้นในช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม ด้วยการจัดพิธีมุทิตาสักการะ พระเดชพระคุณ พระสิริรัตนเมธี เจ้าคณะจังหวัดเลยบรรยากาศภายในงาน อบอวลไปด้วยความปลื้มปิติยินดี และมีความนอบน้อมต่อพระมหาเถระ ผู้มีศีลาจารวัตรอันงดงาม และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา อีกทั้งยังมีความสามารถทางด้านการปกครองคณะสงฆ์ซึ่งท่านได้ให้โอวาทอันทรงคุณค่าในวาระครบรอบ สิบ ปี แห่งการสถาปนาศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ
เราจะมีความศรัทธามีความตั้งมั่นในการที่จะสร้างบุญสร้างบารมีบำเพ็ญบุญบารมีเนี่ย สิบปีถ้าเป็นเด็กก็ถือว่าเริ่มต้น แต่ว่าจริงๆแล้วในการปฏิบัติธรรมที่มาเห็นเนี่ยเหมือนกับพวกเราทั้งหลายเนี่ยบำเพ็ญมาหลายสิบปี เห็นการพัฒนาเห็นญาติโยมที่จัดงานทุกครั้ง รู้สึกจะมีศรัทธาญาติโยมในพื้นที่ก็ดีรอบๆก็ดีเนี่ยให้ความร่วมไม้ร่วมมือ เรียกว่ามีพลังสิบปีถือว่าเป็นการพัฒนาที่หาได้ยากที่เห็นได้ขนาดนี้เพราะวัดหลายวัดเนี่ยอยู่เป็นหลายสิบปีก็ยังไม่สามารถที่จะดึงศรัทธาญาติโยมดึงเหล่ากัลยาณมิตรได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจมาก
ในค่ำคืนดังกล่าวได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยนิมนต์คณะสงฆ์เก้าวัดร่วมประกอบพิธีอย่างพร้อมเพรียง เสียงสวดมนต์ดังกังวานทั่วศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ ทำให้จิตใจของผู้มีบุญเกิดความสงบ มีความบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะปิดท้ายด้วยพิธีถวายจตุปัจจัยทยธรรม และถวายเทียนจำนำพรรษา รุ่งเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เริ่มต้นด้วยพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยกราบนิมนต์ พระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ปริยนธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งเรียนเชิญกัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตร และดอกเตอร์เพ็ญจันทร์ล้อจักรชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และได้รับเกียรติจากคุณภูมารินทร์คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย ให้เกียรติมาร่วมงานด้วย ซึ่งคณะเจ้าภาพและชาวบ้านบ้านแก่ง ต่างตั้งใจมาทำบุญตักบาตรด้วยความปลื้มปิติใจ ในช่วงสายของวันนั้นได้มีการจัดกิจกรรมพิเศษเพื่อต้อนรับคณะเจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี ณ ลานกิจกรรมสวนเงาะ โดยน้องๆเยาวชนคนเก่งและดีในชุมชน ได้ทำการแสดงเรื่อง พระเวสสันดร ผู้เปี่ยมด้วยทานบารมี ถ่ายทอดผ่านบทละครเพลงอันละเมียดละไม ทำให้ผู้ร่วมงานได้เห็นถึงฝีมือการแสดงของเยาวชนรุ่นใหม่ นอกจากนี้ชาวบ้านในพื้นที่ได้พร้อมใจกันฟ้อนรำเพื่อต้อนรับแขกสำคัญที่มาเยือน ซึ่งการฟ้อนรำนี้เป็นวัฒนธรรมประจำถิ่นที่ถ่ายทอดความอ่อนช้อย แสดงออกถึงมิตรไมตรี ฟ้อนรำด้วยเพลงที่มีความหมายประกอบดนตรีพื้นบ้านอย่างกลมกลืน ภายหลังจบการแสดง ผู้ใหญ่ใจดีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญได้มอบปัจจัย เพื่อเป็นกำลังใจแก่เยาวชนและชาวบ้านที่มาร่วมฟ้อนรำ ในส่วนของพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี คณะประธานเอก คณะประธานรอง และคณะเจ้าภาพผู้ใจบุญ ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่า ผ่านเส้นทางธรรมชาติอันร่มรื่นเขียวขจี มุ่งหน้าสู่มหาวิหาร ซึ่งเป็นพุทธสถานในการประกอบพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี อีกทั้งยังได้รับเกียรติจากคุณภูมารินทร์คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย ได้ร่วมกันอัญเชิญผ้าป่าอย่างสง่างาม
ดังชาวสวรรค์อัญเชิญผ้าไตร ช่างงามกว่าใครในจักรวาล ยิ้มสวยสดใส ด้วยใจชื่นบาน ดวงตาสครานงามกว่าดวงดาว
สำหรับคณะประธานเอกพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีในครั้งนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรวรรณพรไตรเนตร และดอกเตอร์เพ็ญจันทร์ล้อจักรชัย พร้อมทั้งกราบนิมนต์พระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโก ปริญญาธรรมเก้าประโยค เป็นประธานสงฆ์ และในวันนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายผ้าไตรบริวารแก่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบทุนการศึกษาแก่เด็กและเยาวชนในพื้นที่ เพื่อส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาควบคู่กับการปลูกฝังศีลธรรม จะเห็นได้ว่า ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงพลังศรัทธาของชาวบ้านที่มีต่อพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา และยังเป็นศูนย์กลางบวร หล่อหลอมบ้าน วัด โรงเรียน ให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืน ซึ่งคุณภูมารินทร์คงเพียรธรรม ปลัดจังหวัดเลย รู้สึกปลื้มปิติยินดีที่ได้มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ค่ะ
มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมแห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่รวบรวมความศรัทธาของพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอภูเรือของเราค่ะ ได้มีโอกาสมาร่วมปฏิบัติธรรม ปฏิบัติกิจต่างๆนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาร่วมกับทางคณะสงฆ์ของสวนปฏิบัติธรรมแก้วภูเรือค่ะ
เราก็เห็นความตั้งใจ ตอนนี้ก็เลยได้ช่วยมาจนถึงทุกวันนี้เนาะวันนี้ก็ สำเร็จไปสิบปีนะคะคือมาช่วยก็ประมาณสี่ปี ก็น้องชายก็บวชประมาณประมาณนี้ก็เลยได้มาช่วยก็วันนี้ก็เห็นความคืบหน้าความเปลี่ยนแปลงคือเราทำมาหลวงพี่ก็จะสร้างให้เราเห็นก็ก็เลยรู้สึกปลื้มใจแล้วก็ท่านสามารถทำงานพุทธศาสนาได้แล้วก็ที่นี่เป็นพิธีสัปปายะคือเหมาะสำหรับการนั่งสมาธิสงบเอ่อแล้วก็มันแบบว่ามีอากาศบรรยากาศอะไรก็ดีอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมาวันนี้เนาะก็เอาความปลื้มใจเอาบุญทุกบุญมาฝากทุกท่านเลยนะคะ
คือพอมาแล้วก็เห็นความตั้งใจจริงของพระอาจารย์ ที่จะ เป็นตัวแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย สารงานพระศาสนา แล้วก็พี่มองเห็นสถานที่เป็นสัปปายะ แล้วก็มาเห็นอาคารหลังนี้ เห็นว่าท่านเนี่ย ตั้งใจทำ แล้วการทำเนี่ย ทำอย่างคน เขาเรียกถ้าเป็นทางโลกเขาเรียกว่าเป็นนะ ทำประณีตนะทำถาวร แล้วก็ มีความจำเป็นต้องใช้อาคารนี้ในการทำกิจกรรมทางพระศาสนาทุกอย่าง ทีนี้พอพี่มาเห็นเนี่ย พี่ก็เหมาหมดเลยค่ะ ทั้งสเตจพระแล้วก็ฉากหลังของพระ เพราะพี่ พี่เห็นแล้วพี่พี่อยากทำพี่ก็ไปบอกท่านว่าพี่ขอ ขอทำเลย คือเห็นประโยชน์นะคะ คือเห็นประโยชน์กับงานพระศาสนา
วัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ร่วมกับศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดพะเยาและจังหวัดสุโขทัย ได้มอบถุงยังชีพ เพื่อให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม ในพื้นที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดสุโขทัย นอกจากนี้คณะสงฆ์จังหวัดอำนาจเจริญ ก็ได้มอบสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัย ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา พระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย มอบหมายให้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย และพระธีรพัฒน์ กุลธีโร หัวหน้าสำนักงานประสานงานเครือข่ายภายในประเทศ ได้ส่งมอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมเบื้องต้น จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ชุดเพื่อให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องหลายวันในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งมีมวลน้ำจำนวนมากไหลท่วมถนน บ้านเรือนและไร่นา ที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดสุโขทัย ได้สร้างความเสียหาย และมวลน้ำมีกำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และคาดว่าปริมาณน้ำจะท่วมสูงมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา ในการนี้ทางวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย ก็ได้ส่งถุงยังชีพ เพื่อให้ความช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น จากภัยพิบัติน้ำท่วมในครั้งนี้ ทางด้านคณะสงฆ์อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญก็ได้เดินทางไปมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบภัยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาณศูนย์พักพิงชั่วคราวจังหวัดอุบลราชธานี โดยการนำของพระครูสิริสมาจารคุณเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญพระครูปิยวรธรรมเจ้าคณะอำเภอหัวตะพานพระครูสถิตบุญญานุกุล รองเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญพร้อมเจ้าคณะพระสังฆาธิการได้รวมใจมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบภัยจำนวนสี่ศูนย์พักพิงชั่วคราว ทั้งนี้ทางธุดงคสถานอำนาจเจริญก็ได้ร่วมมอบสิ่งของในครั้งนี้ด้วยเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาครั้งนี้ค่ะ ศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดระยองร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากลสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและองค์กรภาคีภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรม One Day Camp ค่ายพัฒนาศักยภาพผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมภาคตะวันออกรุ่นที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลักสูตรสร้างทีมงานส่งเสริมศีลธรรมในสถานศึกษาค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นณบ้านก่งชัย อำเภอเมืองจังหวัดระยอง มีสถานศึกษาในภาคตะวันออกเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หก โรงเรียน โดยมีผู้บริหารสถานศึกษา คณะครูและนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยหก คน ซึ่งเป็นความร่วมมือของสถาบันหลักในสังคมไทย คือบ้าน วัด และโรงเรียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังศีลธรรม และคุณธรรมอันดีงามเข้าสู่ใจเยาวชนไทย ควบคู่กับกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมให้เป็นเด็กเก่งและดี มีความรู้ควบคู่คุณธรรม โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านพงศ์ปกรณ์ สิงหเขตวิทยาบุญ รองนายกเทศมนตรี ตำบลบ้านเพเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม ส่วนคุณครูวัญชรินทร์ ดำรงสกุลชัย ตัวแทนคณะกรรมการดำเนินงาน ได้กล่าวรายงานความเป็นมาเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนี้ และได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์วีรชาติ มเหสักโข พระอาจารย์หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน สถาบันพัฒนาเยาวชนโลกเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งนักเรียนได้ร่วมกิจกรรมสันทนาการละลายพฤติกรรม เพื่อสร้างความคุ้นเคยในกิจกรรมจิตสาธารณะ V-Star อาสา Smart Camp ด้วยการเก็บขยะบริเวณริมชายหาดแม่รำพึง กิจกรรมนี้ไม่เพียงปลูกฝังจิตสำนึกเรื่องสิ่งแวดล้อม แต่ยังสร้างความภูมิใจให้กับเยาวชน ที่ได้ร่วมกันทำดีอย่างเรียบง่าย และเห็นผลจริงในทันที นอกจากนี้ภายในงานพระอาจารย์ยังได้นำน้องๆสวดมนต์ บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิ ก่อนที่จะได้ร่วมกิจกรรมอาสาสมาร์ท และกิจกรรมเวิร์กช็อป สำหรับการจัดค่าย One Day Camp ค่ายพัฒนาศักยภาพ ผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรม ถือเป็นการสร้างผู้นำเยาวชนต้นแบบด้านศีลธรรมในสถานศึกษา และประสานเครือข่ายบ้าน วัด โรงเรียน ให้เกิดความยั่งยืนในการฟื้นฟูศีลธรรม รวมไปถึงให้ผู้นำนักเรียนได้รู้จัก แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และทำกิจกรรมด้านศีลธรรมร่วมกัน เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้นำนักเรียนได้ฝึกอบรมตนเอง ให้เป็นผู้มีความอดทน มีความตั้งใจมั่นคง และมีความเพียรไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่างๆ ในการทำหน้าที่ผู้นำ และสร้างแกนนำอาสาสมัครวันคุ้มครองโลก ยี่สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในพื้นที่ภูมิภาคตะวันออกอีกด้วยค่ะ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมอัญเชิญรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ประดิษฐานเป็นการถาวร ณ มหาวิหารแก้วพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย จังหวัดเลย วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมบุญแผ่นจารึกมงคลนาม ประดิษฐานในแผ่นชาน รูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร โอกาสสำคัญที่ไม่ควรพลาด จารึกมงคลนามในแผ่นชานพระผู้ปราบมาร เพื่อเชื่อมสายบุญสายสมบัติกับมหาปูชนียาจารย์ เพราะฌานสุขเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความสุขที่ละเอียด ประณีตจนสุดสายกลาง สอบถามรายละเอียดการร่วมบุญได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด เก้า สาม แปด แปด เจ็ด
คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญจากต่างประเทศกันบ้างค่ะ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นเข้าร่วมประชุมโต๊ะกลมระหว่างรัฐบาลรัฐวิกตอเรียและผู้นำชุมชนชาวพุทธณรัฐสภาแห่งรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียค่ะ พระครูภาวนาญาณวิเทศเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเมลเบิร์นและเลขาธิการสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนียได้เข้าร่วมการประชุมโต๊ะกลมระหว่างรัฐบาลรัฐวิกตอเรียและผู้นำชุมชนชาวพุทธณอาคารรัฐสภาเมืองเมลเบิร์นซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นโดยรัฐบาลภายใต้การนำของนางจาซินตาอัลลันผู้ว่าการรัฐวิกตอเรียและนางอิงกริดสติท รัฐมนตรีกระทรวงกิจการพหุวัฒนธรรม Multicultural Affairs เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้นำชุมชนชาวพุทธ และหารือถึงแนวทางความร่วมมือในอนาคต ซึ่งในการประชุมได้มีการพูดคุยถึงประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการสนับสนุนกิจกรรมพระพุทธศาสนาในรัฐวิกตอเรีย เช่น ขอให้รัฐบาลพิจารณาอนุมัติวีซ่าคณะสงฆ์จากต่างประเทศเพิ่มมากขึ้น เนื่องจากวัดหลายแห่งกำลังประสบปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางศาสนา ในการดำเนินงานและกิจกรรมเผยแผ่ธรรมะ การสนับสนุนการศึกษาทางพระพุทธศาสนาในโรงเรียนและชุมชน การจัดสรรงบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐแก่กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา การสนับสนุนสถานที่จัดงานให้แก่องค์กรพุทธใหม่ที่ยังไม่มีสถานที่ของตนเอง ซึ่งรัฐบาลรัฐวิกตอเรียให้ความสำคัญกับข้อเสนอแนะทั้งหมด และยืนยันว่าจะรวบรวมข้อมูลเพื่อนำไปพิจารณาในการวางนโยบาย และการสนับสนุนชุมชนชาวพุทธในอนาคต สำหรับการประชุมครั้งนี้นับเป็นอีกก้าวสำคัญของความร่วมมือระหว่างภาครัฐ และชุมชนทางศาสนา ในการส่งเสริมความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเสริมสร้างสังคมที่สันติสุข และเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งค่ะ คณะสงฆ์และกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายโอ๊กแลนด์ประเทศนิวซีแลนด์ได้จัดพิธีตักบาตรเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาค่ะ สำหรับพิธีตักบาตรพระในครั้งนี้จัดขึ้นณบริเวณร้านอาหารไทย ช้างแก้ว เขตโอเนฮังงา เมืองโอ๊กแลนด์ ประเทศนิวซีแลนด์ โดยมีสาธุชนนานาชาติ ทั้งนิวซีแลนด์ ไทย กัมพูชาและชาวท้องถิ่น มาร่วมกันตักบาตรพระ ซึ่งทุกท่านได้ปฏิบัติวัฒนธรรมชาวพุทธ ด้วยการอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ก่อนที่จะได้รับพรพระ และกล่าวคำอธิษฐานจิตโดยพร้อมเพรียงกัน จากนั้นได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ โดยทุกท่านได้จัดเตรียมอาหารแห้งมาร่วมกันตักบาตรด้วยความปลื้มปิติใจ ที่มาสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เพราะทุกท่านได้ชื่อว่าเป็นผู้มีบุญญาลาภอันประเสริฐที่ได้ฟังธรรม มีความศรัทธา คือเชื่อในผลของทาน ข่มความตระหนี่ ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท พากันมาสั่งสมบุญกุศล ด้วยการถวายภัตตาหาร เป็นสังฆทาน แด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ นำทรัพย์หยาบมาเปลี่ยนเป็นทรัพย์ละเอียด คือบุญ ภายหลังเสร็จพิธีกรรมงานบุญทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก เพราะแม้จะอยู่ไกลถึงต่างแดน แต่ก็ได้สั่งสมบุญ และมีคณะสงฆ์ได้เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญถึงที่บ้านค่ะ ทางด้านวัดภาวนาซานดิเอโก ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดโครงการ Half Day Meditation Retreat ให้กับชาวท้องถิ่นค่ะ สำหรับการจัดโครงการ Half Day Meditation Retreat ในครั้งนี้ มีชาวท้องถิ่นเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน สิบสาม ท่าน โดยก่อนที่จะได้นั่งสมาธิ ทุกท่านได้ฝึกลมหายใจ และยืดกล้ามเนื้อ เพื่อผ่อนคลายร่างกาย จากนั้นได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันในภาคเช้า โดยมีพระปลัดอนุชิต ติขวีโร เจ้าอาวาสวัดภาวนาซานดิเอโกได้แนะนำวิธีการฝึกสมาธิ และศูนย์กลางกาย รวมทั้งการปล่อยวางอารมณ์ต่างๆ ก่อนที่จะได้ถามตอบถึงปัญหาเกี่ยวกับการฝึกสมาธิ ทั้งยังได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์การนั่งสมาธิ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการทำใจหยุดใจนิ่ง การรักษาใจ การนำสมาธิไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และแนะนำความสม่ำเสมอ รวมทั้งการสังเกตในการปฏิบัติธรรม ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรม ทั้งที่มาครั้งแรกและเคยมาร่วมปฏิบัติธรรมแล้ว โดยทุกท่านต่างมีความสุขกับการได้มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน รวมทั้งมีความประทับใจในอาหาร เพื่อนร่วมโครงการใหม่ๆ บรรยากาศที่ดี สงบร่มรื่น และที่สำคัญทุกคนอยากกลับมาร่วมกิจกรรมอีกในครั้งต่อไป และพร้อมจะเป็นกัลยาณมิตร ชักชวนเพื่อนๆมาปฏิบัติธรรมด้วยกันในโอกาสต่อไปอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้ทาง BoonNews ได้มี สิบ อันดับท็อป สิบ ของการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงการสวดมนต์จากทั่วประเทศ เราไปติดตามรับชมกันค่ะว่ามีพื้นที่ไหนติดอันดับท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น อันดับที่สอง จังหวัดศรีสะเกษ อันดับที่สาม จังหวัดสกลนคร อันดับที่สี่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อันดับที่ห้า จังหวัดหนองคาย อันดับที่หก จังหวัดมหาสารคาม อันดับที่เจ็ด จังหวัดแพร่ อันดับที่แปด จังหวัดกำแพงเพชร อันดับที่เก้า จังหวัดสุรินทร์ และอันดับที่สิบ จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล อันดับที่หนึ่ง นครหลวง สิบสาม อันดับที่สอง นครหลวง หนึ่ง อันดับที่สาม นครหลวง ห้า อันดับที่สี่ นครหลวง หก อันดับที่ห้า นครหลวง เก้า อันดับที่หก นครหลวง สิบหก อันดับที่เจ็ด นครหลวง สิบสอง อันดับที่แปด แก้วภูธร หนึ่ง อันดับที่เก้า นครหลวง สิบเจ็ด และอันดับที่สิบ นครหลวง สิบ ค่ะ และในช่วงนี้ทาง BoonNews มีข่าวประชาสัมพันธ์มาแจ้งให้ทุกท่านทราบค่ะ ขอเรียนเชิญผู้ที่มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยสามารถบริจาคได้ที่ศาลามหาทานบารมีวัดพระธรรมกายอาคารครัว เจ็ดสิบเอ็ด ปีหรือสามารถส่งเครื่องอุปโภคบริโภคผ่านระบบขนส่งต่างๆมาได้ที่วัดพระธรรมกายและยังสามารถร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด เจ็ด วัดพระธรรมกายซึ่งเปิดรับบริจาคตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมใจกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันธรรมชัยบูชาธรรมพระผู้ชนะโดยธรรมตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ ล้าน ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด จบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบรเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันสมาธิโลกในวันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยภายในงานจะมีการจัดกิจกรรมงานบุญ ประกอบด้วยพิธีบูชาข้าวพระ พิธีมุทิตาสักการะพระภิกษุผู้สอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยคระดับโลก ปีที่ สามสิบเจ็ด พิธีมอบโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาสำนักเรียนบาลีดีเด่นทั่วประเทศ พิธีถวายมหาสังฆทานคณะสงฆ์ สองพัน กว่าวัดทั่วประเทศปีที่ ยี่สิบห้า และพิธีถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 ค่ะ และขอเชิญชวนชายไทยอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป บวชเข้าพรรษาณวัดท้องถิ่นทั่วประเทศ เพื่อให้พ่อแม่ได้บุญใหญ่ ได้เกาะชายผ้าเหลืองพระลูกชายขึ้นสวรรค์ ทั้งยังเพื่อฟื้นฟูประเพณีการบวชเข้าพรรษา และสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปดหนึ่ง ศูนย์แปดศูนย์ หกแปดสี่เก้า ห้าหกเก้าสอง และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์เก้าสี่ หกเก้าหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดสอง ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่ทาง BoonNews นำมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะ และก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ขอส่งท้ายด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า กะยิราเจกะริยาเถนัง ถ้าจะทำก็พึงทำให้จริง สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ